<laughs> ใจตกตกใจหมดเลย <laughs> นั่นแหละ บอกว่าเออ ถ้าเพื่อนๆมาไม่เห็นเปิดหน้าเพื่อนๆจะหนีกันหมดเนาะสวัสดีคุณเสือเย็นค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณเสือเย็นทานข้าวหรือยังคะ อย่าลืมทาน หัวใจกอดๆค่ะขอบคุณคุณเสือเย็นนะคะมาถึงโอบกอดยายเล็กเนาะขอบคุณค่ะ ยายอิงออนทานข้าวยายอิงออนเมื่อวานไม่ได้ขึ้นใช่ไหมคะยายอิงออน ทานก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้ว สวัสดีคุณเสือเย็นนะคะ พี่วรุษบอกว่าอะไรนะ ยายเล็ก กี่วันกี่วันได้กี่วันได้ครับตัวเอส สามวันครับพี่สามวันก็ได้ตัวเอสแล้วเนาะสามวันนะคะ สามวันก็ได้แล้วตัวเอสแต่ว่า แต่ว่ารอรอขอพินเนี่ยประมาณ ก็แล้วแต่เราว่าจะเก็บเหรียญได้ได้ครบกี่เหรียญไว เท่าไหร่เนาะ เมื่อวานไม่ได้ขึ้น พี่วรุษบอกว่าเสือเย็นสวัสดีครับ สาวบุรีรัมย์บอกว่าสวัสดีคุณเสือเย็นค่ะ พี่วรุษสวัสดีคุณเสือเย็นนะคะยายอิงออนบอกว่าเมื่อวานไม่ได้ขึ้นเอาสมพ่อแต่ยายเล็กหาไม่เจอเนาะว่าเอ๊ยยายอิงออนขึ้นพอไปเจอคลิปเก่าก็ว่าเออ อันนี้คงคลิปเก่าอะเนาะ อืม ก็ว่าเอ๊ะ มามาเห็นยายอิงออนลงแล้วเอ้าแล้วยายอิงออนวิ่งเออขึ้นตอนไหนเนี่ยเนาะประมาณนั้นนะคะ นะคะขอบคุณค่ะ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขน ของอายมันมีไออุ่น ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ ช่วยการุณ เอาผ้าห่มห่มใจให้ที อายเอ้ย ไม่นานไม่นานหรอกพี่วรวุฒิพอได้ตัวเอสมาแล้วก็แล้วก็เอ่อโยนโยนเหรียญแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะ สละให้ให้ยายนาวให้ยายนาวโยนให้ก็ได้หรอกเหรียญน่ะยายนาวเหรียญเยอะให้ยายนาวโยนให้วันเดียวก็ได้แล้ว อืมแต่ก็ได้ขอพินขออะไร เรียบร้อยเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะคะ เออเพื่อนๆบางคนน่ะยายเล็กก็หาไม่ค่อยเจอน่ะที่ ที่ที่เออ พี่วรวุฒิบอกว่าพี่วรวุฒิบอกว่าเห็นเห็นเด้งหากันบ่อยๆอ่ะอย่างเช่นยายอิงออนก็เด้งมาหายายเล็กบ่อยเหมือนกันเนาะ ระยะนี้นะคะ ยายเล็กซึ่งพยายามบอกว่าพยายามบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆบอกว่าเวลาเขาไลฟ์สดไม่ค่อยมีเพื่อนๆเห็นเนาะยายเล็กซึ่งพยายามบอกเขาว่า ถ้าถ้าไปดูคลิปช็อตให้เพื่อนๆดูให้จบเนาะดูสองครั้งสามครั้งก็ได้เพราะว่าคลิปช็อตน่ะมันแป๊บเดียวเองเนาะแป๊บเดียวก็จบแล้วแล้วก็พอพอจบแล้วเราก็คอมเมนต์เพื่อนคอมเมนต์เพื่อน ตามเนื้อเรื่องเนาะตามเนื้อเรื่องหรือกล่าวคำว่าสวัสดีหรืออะไรก็ได้เนาะแต่ถ้าส่งส่งแต่สติกเกอร์ ระบบ เอ ไอ จะไม่ค่อยดันนะคะ เราต้องคอมเมนต์กันด้วยอืมคอมเมนต์กันด้วยสวัสดีสักนิดก็ยังได้เห็นเพื่อนเต้นเพื่อนอะไรก็อุ้ยน่าสนุกจังเป็นตะมวนแท้เป็นแบบนี้เนาะนั่นแหละ ระบบเขาจะดันนะคะแต่ว่าสติกเกอร์เขาบอกแล้วว่าถ้าส่งสติกเกอร์มันมันจะมันจะง่ายเกินไปเนาะมันจะง่ายเกินไปแล้ว เอออย่างอย่างเพื่อนคนหนึ่งอะมาก็ชอบว่า ชอบหลังบ้านมาเนาะยายเล็กเราไอ เออ ไลฟ์ ไลฟ์ประมาณสามชั่วโมงไม่ค่อยมีเพื่อนเข้ามาเลยเนาะไม่ค่อยมีมีคนเห็นเนาะเขาบอกอย่างนี้ เออยายเล็กก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเนาะ มันหลายรอบหลายครั้งแล้วอ่ะอืมเขา เขาเปิดมา ได้เกือบเกือบสี่เดือนแล้วนะ แต่หลักกิโลเขาอ่ะยังไม่ถึงพันเลยนะเขาบอกอย่างนั้นอ่ะอืมหลักกิโลเขายังไม่ถึงพัน ก็ ไปเรื่อยๆบอกว่าสู้ๆเขาก็ใกล้จะท้อแล้วแต่ยายเล็กก็บอกว่าสู้ๆนะตัวเอง